สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จอยอยู่ที่สวนนะ พี่จอยก็จะมา ดูผลงานเก็บยางนะคะ ตอนนี้เขาลงไปเก็บยางกันเกือบจะ หมดแล้วไม่มีใครอยู่ที่ ขนำแล้วนะคะ เขาก็จะไปเก็บยางกันข้างล่างนู้นเลย นี่พี่จอยได้จอบนะคะ เอาจอบไปด้วยนะ จอยจอบไปด้วยเพื่อที่พี่จอยจะ ไปหา ต้นไม้ใบหญ้าอะไรที่มันแปลกๆพี่จอยก็จะขุดไปปลูกที่พิจิตรเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่ง พี่จอยจะตามหาบอน ไม่ใช่ ตามหากล้วยด่างเนาะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะตั้งข้างล่างอ่ะข้างล่างก็จะเป็นดงกล้วยเลยนะเป็นดงกล้วยเลย ไม่รู้ว่าพี่จอยจะเดินไหวหรือเปล่านะเพราะว่า เหนื่อยเหมือนกันนะพี่จอยเดินมารอบแล้วนะลืมถ่ายนะพี่จอยอยากถ่ายทอดสดแต่ว่าไม่สามารถทำได้เนาะบริเวณที่พี่จอยอยู่มันไม่มีคลื่นเลยอะนะคะ มันไม่มีเน็ตมันก็ใช้ไม่ได้เน็ตมันมีแต่ว่าคลื่นมันไม่มีนะคะคลื่นส่งมันไม่มีเลย ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้เนาะ นี่พี่จอยแบกจอบไปด้วยนะ พี่จอยจะไปดูด้านนู้นนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะด้านล่างสุดเลยนะ จะเป็นต้นกล้วยต้นกล้วยเป็นดงเลย เดี๋ยวจะไปสำรวจดู นะคะ ไปค่ะ ไปกับพี่จอยเนาะ ไปสำรวจดูว่า จะมี กล้วยด่างหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้พี่จอยขุด หลายๆอย่างไปแล้วนะขุดต้น อันนี้จะเป็นเฟิร์นนะเพื่อนๆจ๋า นี่เห็นไหม เป็นเฟิร์นนะเฟิร์นนี่ก็พี่จอยก็เอาไปปลูกได้นะที่บ้านเอาไปปลูกนะเป็นเฟิร์น คือ มันกว้างไม่รู้จะไปทางไหนดีอ่ะ เมื่อกี้พี่จอยเดินลงไปทางด้านฝั่งนู้นแล้วนะคะ แต่ฝั่งนี้พี่จอยไม่ได้ไปสักทีนะคุณเฮียเขาไปเนาะ คุณเฮียเขาไปนะฝั่ง ข้างล่างเนาะ นะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะ พี่จอยเดินมาแค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงตรงนู้นข้างล่างนู้นหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ ด้านบนตรงนี้นะคะ คนงานเขาเก็บยางหมดแล้วเนาะ ตอนนี้เขาไปเก็บข้างล่างกันนะคะ แบกจอบไปด้วยนะแบกจอบไปด้วย ถ้าหากพี่จอยลงไปฝั่งนี้นะพี่จอยลงฝั่งนี้พี่จอยก็จะต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะไม่สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้เนาะเพราะตรงนี้มันก็ เริ่มมันลาดชันนะมันลาดชัน ตรงนี้มันจะชันนิดนิดนึงจะเป็นช่วงระหว่างตรงนี้นะคะ มันชันนิดหน่อยเนาะ ถ้าหากว่าพี่จอยลงไปด้านนู้นนะด้านนู้น ลงไปด้านนู้นเนาะ แล้วก็ต้องอ้อมมาด้าน ฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นแล้วก็เดินขึ้นมานะ พี่จอยว่าพี่จอยคงไม่ไหวนะ เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานก็เดินไปถ่ายคลิปเนาะถ่าย ต้นทุเรียนมานะ คุณเฮียบอกว่าทุเรียนข้างล่างนะต้นทุเรียนต้นข้างล่างนะ
จอยถ่ายสวยกว่า
เพราะว่าเขาบอกว่ากอก็ใหญ่แล้วก็ลำต้นก็ใหญ่นะปลูกพร้อมกันเพราะว่าด้านล่าง คนไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยผ่านเนาะ แต่ด้านบนที่พี่จอยถ่ายเนี่ยมันจะเป็นติดกับถนนนะรถผ่านไปผ่านมานะคะเพื่อนๆจ๋า พี่จอยว่าพี่จอยไม่ลงละพี่จอยขี้เกียจอ่ะพี่จอยขี้เกียจลงไปนะไม่ลงดีกว่าเนาะ ให้ดู ไปดูคนเก็บยางเราลองไป ฝั่งนู้นดีกว่าเนาะไปฝั่งนู้นด้านนี้ขี้เกียจลงอ่ะถ้าหากว่าพี่จอยลงด้านนี้พี่จอยต้องอ้อม ถนนไปเขาอีกลูกหนึ่งฝั่งทางนู้นแล้วก็ต้องเดินกลับขึ้นมาบนขนำนะคะมาหารถ วันนี้มาที่นี่แต่เช้าเลยมาแต่เช้ามา ดูเขาเก็บยางแล้วก็มาดูว่า คนงานมากี่คนเพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้ออะไรมานะ เดี๋ยวตอนใกล้ๆเที่ยงเราจะให้เงินเขาไปซื้อ กับข้าวที่เขาอยากกินเนาะ แล้วให้เขาซื้อมา กินกันข้างบนนี้นะคะ <laughs> เป็นชาวสวนเต็มตัวนะวันนี้ ต้นเฟิร์นเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ พวกเฟิร์นหาเยอะ เดี๋ยวมีต้นกระทือป่าด้วยมั้งเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นต้นกระทือเนาะ ต้นกระทือป่านะอันนี้เนาะ ต้นกระทือป่า มีกล้วยป่า ถนน สมัยก่อนจะรกกว่านี้นะ ตอนนี้ คนงานเขาตัดให้เนาะตัดยางให้แต่ตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวพี่จอยจูนให้เพื่อนๆดูนะ ก็จะเป็น ป่ากล้วยนะ เดี๋ยวจูนให้ดูนะ ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นดงกล้วยเลยนะ นี่ กล้วยป่ากล้วยตานีนะ ที่จะไปหากล้วยด่างนะเมื่อวานพี่จอยลงคลิปไปที่ว่าเข้าสวน ก็มีหลายคนทักมาบอกว่าพี่จอยอยากได้กล้วยด่างพี่จอยยังอยากได้แต่พี่จอยยังหาไม่เจอเลยนะ เพราะพี่จอยไม่กล้าบุกอะไม่กล้าบุกเนาะ ไปค่ะเดิน ออกกำลังกายเป็นในตัวด้วยเนาะ นะ <laughs> ใครอยากมาเที่ยวสวนยาง เชิญได้นะคะอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ เป็นเขตอำเภอเมืองเนาะเพื่อนๆจ๋า เขตอำเภอเมือง ตรงนี้จะเป็นขนำ นี่ก็จะเป็น รถ มอเตอร์ไซค์ของพวกคนงานเนาะ เขามาเก็บยางนะ เขาเหมือนกัน ทุกที่นะคะเวลาเขามากรีดยางเขาก็จะช่วยกันเนาะเวลาเก็บเขาก็จะมาช่วยกันแต่เวลากรีดนะ เขากรีดกันเท่าที่เราจ้างเขามากรีดเนาะ หลังจากที่ถ้าเวลาเราเก็บนะเวลาเราเก็บ ยางก็เขาก็จะมีพัดพวกของเขามาช่วยกันเก็บ ก็เหมือนกับว่า ช่วยกันอะ ถึงตาใครก็ไปช่วยกันอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ เสร็จแล้วก็ เอาไปขายนะคะเป็นขี้ยางก้อนไม่ใช่ยางสดเนาะ ตอนนี้เมื่อกี้พี่จอยโทรไปถาม ที่ร้านแล้วเขาให้25 ครึ่งนะคะ เขาให้เราราคา25 ครึ่ง ต่อ1 กิโลนะคะ นู้นรีบๆเลยแล้วนะนนจะมีคนงานเขาเก็บ ยางอยู่นะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ หายไปไหนละ ไม่เจอแล้วเดี๋ยวค่อยจูนให้ดูใหม่เนาะ บรรยากาศดีนะคะร่มรื่นแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะเพื่อนๆ พี่จอยชอบนะเวลาพี่จอยมาก็ไม่อยากจะกลับเนาะ เวลา มาสวนก็ไม่อยากจะกลับบ้านที่พิจิตร แต่เวลาอยากอยู่พิจิตรก็ไม่อยากมาสวนเพราะอะไรเพราะว่าท้อในการขับรถเนาะ ขับรถก็ไกลพอสมควรนะ ขับรถก็ตอนนี้ก็สองคนก็ต้องเปลี่ยนกันขับนะเพราะว่าเราสองคนก็อายุเยอะแล้วเนาะ ขับรถนะ มันก็เป็นอะไรที่ยังนึกอยู่ว่า อีก5 ปีอะ <coughs> อีก5 ปีเราจะไหวไหม นะคะ จะไหวในการที่ จะขับรถมานะคะ ไปดูกัน <coughs> ขออภัยนะ พูดไปพูดมา ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่พี่จอยอยากจะดูว่าไอเห็นขาวๆตรงนี้ คนงานเขาลืมเก็บหรือเปล่านะคะ ถ้าลืมเก็บพี่จอยจะเก็บตามหลังเขานะ เขาลืมเก็บจริงๆด้วยนะ เพราะว่าแถวนี้เขาเก็บกันหมดแล้ว แต่เขาลืมเก็บนะ นี่ค่ะ หลายก้อนเหมือนกันนะ ตรงนู้นอีกก้อนหนึ่ง ตรงนี้อีกก้อนหนึ่งมั้ง เดี๋ยวดูก่อนใช่หรือเปล่านะ หรือว่า อ๋อ เขาเก็บแล้วค่ะ เขาเก็บ เราดูยังไง ดูผิดเนาะ เมื่อกี้ดูต้นนี้ว่าเขายังไม่เก็บ มาเก็บไปแล้วนะ <laughs> พี่จ้อยใช้ ไม้กันสั่น ไม้กันสั่นเนาะไม่ค่อยพี่จอยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เมื่อยแล้วอ่ะ <laughs> เดินเดินเดิน ตรงนี้เราก็จะทำเป็นร่องยางอ่ะ เป็นร่องเป็นทางเดินอ่ะ เป็นทางเดินที่คนตัดยางก็จะได้ตัดสะดวกเนาะ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นกล้วยป่านะ แต่มันเป็นกล้วย ที่ไม่ใช่กล้วยด่างอ่ะ พี่จอยก็ขุดไปนะ ขุดไปปลูก คือเราบังคับไม่ให้เขาโตอ่ะ ขุดไปปลูก ขุดไปได้แค่ต้นเดียวนะ แล้วก็ขุดต้นหน่อไม้ไร่ไปด้วย เอาไปปลูกที่บ้านเนาะ แต่พี่จอยไม่ต้องการขยายพันธุ์นะ เพราะว่าต้นกล้วยเป็นอะไรที่กินพื้นที่เยอะ เราจะไปปลูก บริเวณที่บังคับให้ไม่ให้เขาโตเนาะ ปลูกในกระถางนะคะ บริเวณ อันนี้จะเป็น ด้านล่างที่เราลงไปนะ ลงไป บริเวณด้านล่างสวยนะ แล้วก็ติดกับลำห้วยด้วยนะ เรา สามารถที่จะปลูกบ้านปลูกอะไรตรงนั้นได้นะ แต่ พี่จอยก็ ด้านบนพี่จอยก็ปลูกขนำไว้แล้วเนาะ ก็เลยเอาไงดี อนาคตนะคะ อนาคต เดิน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  ไม่มีแรงแล้วเพื่อนๆจ๋า ตอนเช้านี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะ เพราะว่าตอนเช้าทานกาแฟที่โรงแรมเนาะ ทานกาแฟเสร็จแล้วก็ เข้าเซเว่นซื้อน้ำซื้ออะไรเข้ามา ที่สวนนะ ก็เลยยังไม่ได้ทานข้าวเดี๋ยวก็ซื้อข้าวกล่องมาแล้วจาก ตลาดเนาะ แล้วก็มาเจอ หมกปลานะหมกปลาซิวหมกปลาซิวแล้วก็มีข้าวเหนียวนะ ยังไม่ได้กินเดี๋ยวจะลองดูว่าจะอร่อยไหมนะคะเพื่อนๆจ้ะ พี่จอยว่าพี่จอยไม่คงไม่หาแล้วล่ะ <laughs> กล้วยด่างนะ เพราะพี่จอยเหนื่อยอ่ะไม่อยากลงไปแล้วนะ เดี๋ยวน่าจะก่อนเที่ยงเขาก็คงจะเก็บเสร็จแล้วเนาะพอเขาเก็บเสร็จแล้วเราก็จะ เอาไปขายแล้วก็พี่จอยก็คงจะ กลับ นะกลับไปแล้วก็จะไปพักที่ จังหวัดลำปางเนาะ ไปอยู่กับหลานๆสักคืนสองคืนนะคะไปทำธุระอีกนิดหน่อยแล้วก็ คงจะกลับ นอนสักคืนสองคืนก็กลับพิจิตรนะคะ เอ้าพี่จอยไม่ไปหากล้วยด่างแล้วนะคะ มันมีความรู้สึกเหนื่อยอะเหนื่อย ไม่ไปดีกว่า <laughs> พูดคุยกันเนาะ มีอะไรนานๆทีจะ ออกสื่อทีนะคนแก่ ทำอะไรก็เริ่มจะช้าแล้วก็เหนื่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขี้ยางก้อนที่ คนงานเขาเก็บเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆรอรถนะ รอรถที่จะ มาบรรทุกไปเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ยางก้อนนะคะ เหม็นมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครรับไม่ได้ใหม่ๆที่พี่จอย ยังไม่ชินกับกลิ่นพี่จอยมีความรู้สึกว่าโอ้โห เหม็นมากอ่ะเหม็นมากตอนนี้มันเป็นความเคยชินไปแล้วนะเพื่อนๆจ๋า มันชินแล้วมันก็เลย มันก็ไม่เหม็นเท่าไหร่แล้ว <laughs> นะคะ อันนี้ จะเป็นฝั่งขวา ที่เราจะ รถวิ่งออกไปถนนดำนะ ฝั่งขวา ออกไปถนนดำใกล้หน่อยนะถนนหลักนะสายหลัก แต่ทางนี้ก็จะเป็น ถนนอบจ.ที่พี่จอยขับรถออกไปพี่จอยจะถนัดไปด้านหลังนะด้านหลังถนนอบจ.เพราะว่ามันสะดวกสบายมันง่าย มันสะดวกสบายครับเพราะว่าถนนมันก็ กว้างกว่าแล้วก็ถ้าเราไปทางนี้มันจะลื่นอ่ะเพื่อนๆจะ ลื่นถ้าฝนตกนี่ลื่นเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นมันรถโฟร์วีลก็ตามเนาะ มันลื่นนะ เราก็ ถนัดขับออกด้านหลังนะคะ นี่ค่ะชมบรรยากาศกันนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่จอยกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามานะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะพี่จอยอาจจะไปหาช้านะคะแต่พี่จอยไปหาทุกคนนะคะแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ก็ต้องรอนะคะ3 วันหรือว่า1 อาทิตย์เนาะพี่จอยจะได้กดติดตามนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วเม้นใต้คลิปพี่จอยก็แค่ตอบนะคะพี่จอยยัง ไม่ติดตามเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ทุกคนที่เข้ามาทำช่อง YouTube ก็น่าจะรู้กฎเนาะกติกาของท่านอยู่ดีแล้วนะคะ ก็ อย่างที่บอก มันก็จะ เขาก็เข้มงวดเนาะเข้มงวดหลายๆอย่างนะคะ เราจะติดตามเพื่อนๆทีเดียวเลยไม่ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากมายที่เข้ามานะคะ รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ